เงินตัดได้ทุกอย่าง เมียฝรั่ง 30 ปีกับบทเรียนชีวิตราคาแพง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอาครูบาอาจารย์ที่เคารพรักทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านน้อยยายริน อินดี้เมียฝรั่งเล่าเรื่องอีกคือเก่าพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็สิเป็นเรื่องเล่าของเมียฝรั่งรุ่นเก่าๆเพิ่นมาแบ่งปันไว้ทางเพจเนาะค่ะเนาะค่ะ เพิ่นอยากเว้าเรื่องราวของเพิ่นเพื่อให้แบ่งปันให้สาวๆรุ่นใหม่ที่มีแฟนต่างชาติได้มองเห็นในมุมต่างๆที่มาใช้ชีวิตในต่างแดน เราอยากแบ่งปันเรื่องราวของเรานี่ไว้เป็นอุทาหรณ์นะคะในการที่มาใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกแล้วก็การหาเงินหาทอง การ support ต่างๆนะคะค่ะการที่เราได้มีโอกาสเป็นผู้ให้เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็มีความสุขนะคะ แต่ทุกๆครั้งในการได้เป็นผู้ให้นั้นต้องอยู่ใน limit อยู่ในข้อจำกัดอยู่ในขอบเขตไม่เดือดร้อนเรานะคะหากเมียฝรั่งผู้นี้เราบอกว่าการที่ได้แต่งงานกับฝรั่งนี่ได้มีความโชคดีในมุมของหลายๆคนที่มองว่ามีความโชคดีได้มาอยู่เมืองนอกก็บ่เถียงในความโชคดีนั้นๆ แต่ว่าความโชคดีมาจากไสก็คงสิบ่หล่นลงมาจากฟากฟ้า ความโชคดีเหล่านี้เมียฝรั่งหลายๆคนก็ดิ้นรนขวนขวายเพื่อให้พบสิ่งดีๆ พบความโชคดีเข้ามาในชีวิต เมื่อได้ความโชคดีนั้นแล้วมีโอกาสโบยบินมาใช้ชีวิตในต่างแดน ในสายตามุมมองของคนที่อยู่เบื้องหลัง ก็มองว่านี่คือความโชคดี บาดนี้พอมาใช้ชีวิตในต่างประเทศนี่ โอกาสที่สิเกิดขึ้นหลายอย่างซึ่งโอกาสเหล่านี้จู่ๆก็บ่ได้เดินเข้ามาหาเมียฝรั่งทั้งหลาย เมียฝรั่งทุกๆคนที่มาใช้ชีวิตในต่างแดน 90% เดินหาโอกาสสร้างโอกาสนั้นๆให้เกิดขึ้น เพื่อที่สิได้มีโอกาสหาเงิน หางาน มีสถานะทางการเงิน มีอิสระทางการเงิน ที่ดีเพียงพอที่มั่นคงเพียงพอที่จะส่งเสียจุนเจือ support ทางบ้าน มาใหม่ๆนี่หลายๆคนก็คิดฮอดทางบ้านทางซองเบิดนั่นล่ะบ่มีไผดอกสิคิดฮอดตั้งแต่ตัวเจ้าของน่ะ <laughs> อันนี้ยายรินก็เห็นด้วยกับเจ้าของเรื่องนะคะ <laughs> เว้าไปหัวไปเล่าก็ได้ ก็คิดฮอดผู้นั้นคิดฮอดผู้นี้ผู้นั้นก็ทุกข์เนาะผู้นี้ก็บ่มีเนาะอันโตเมียฝรั่งนี่ส่วนหนึ่งก็มีข้อผิดเด้ผิดตรงที่ว่า <laughs> คิดฮอดชีวิตผู้อื่นหลายกว่าชีวิตเจ้าของค่ะก็เป็นความจิตอันบริสุทธิ์ของเมียฝรั่งผู้นั้นๆเนาะค่ะเนาะที่บางครั้งที่ได้กิน ดีอยู่ดีแน่ก็จากการปฏิบัติของเจ้าของเนาะค่ะเนาะบ่ยอมให้เจ้าของอยู่ในจุดที่แย่ที่สุดเพราะว่าการที่อยู่ในจุดที่แย่ที่สุดเมียฝรั่งหลายๆท่านก็อยู่มาแล้วพอมาใช้ชีวิตอยู่ในเมืองนอกนี่พยายามถีบตัวเองให้สูงขึ้นทั้งด้านการเงินก็ดีการงานก็ดีคุณภาพชีวิตก็ดีเพราะว่าบ่อยากลำบากตากตำระทมขมขื่น การเงินช็อตนู่นนี่นั่นเหมือนสมัยในอดีตค่ะเมื่อมีพลังแล้วก็มีพลังที่จะ support ทางบ้านนะคะค่ะ เงินทองหาได้หลายเอาก็เปครอบครัวล่ะเนาะคนเฮามีครอบครัว คันบ่ให้ก็กลายเป็น มีความรู้สึกว่าอกตัญญูซึ่ง สาวไทยหลายๆท่านที่มาใช้ชีวิตในต่างแดนนี่หรือว่าใช้ชีวิตอยู่ในเมืองไทยก็ดี โดยความที่เฮาถูกเลี้ยงดูมากับการตอบบุญแทนคุณก็ดีหรือวัฒนธรรมชาวพุทธของเฮาก็ดีที่ต้อง ดูแลบิดามารดาให้เป็นผู้ให้ถ้าเฮามีโอกาสเนาะค่ะเนาะนั่นคือสิ่งที่เฮาเติบโตมากับวิถีชีวิตแบบนี้พอมามีผัวฝรั่งมาใช้ชีวิตอยู่เมืองนอก เงินทองหาได้เยอะแยะมากมายนี่ ค่ะเปครอบครัว หลายคนก็มีแต่ให้กับให้จนบ่มีเหลือ บ่ว่าสิเป็นสร้างบ้านบ่ซื้อที่ดินซื้อที่นา เมียฝรั่งท่านนี้เราบอกว่าเราซื้อที่นา30กว่าไร่เทิงที่ดินที่นา30กว่าไร่แต่บ่มีโอกาสได้ไปโอนดอกเพราะว่าอยู่เมืองนอกมันบ่สบจังหวะไปโอนก็ส่งตั้งแต่เงินให้แม่เป็นผู้ซื้อ แม่บอกว่าซื้อแล้วแล้วมาบ้านยามใดแม่สิโอนให้ดอกว่า เราก็ด้วยความที่ว่าสมัยก่อนมาอยู่เมืองนอกค่าเงินมันสูง งานก็หลายค่าเงินก็แพง30กว่าปีที่แล้วค่าเงินมันแพงสนุกส่งเงินอยากซื้อที่ดินซื้ออยากซื้อนาซื้อ โดยที่บ่ได้ขึ้นเป็นชื่อของเมียฝรั่ง โดยความไว้เนื้อเชื่อใจ แม่บังเกิดเกล้า โดยความคิดว่าเจ้าของเป็นผู้หาได้ก็บ่ได้คิดเรื่อง คดโกงเกิดขึ้นดอก โดยความใจซื่อของเราเอ้าแม่ว่าจังใดก็ว่านำ ซื้อแล้วแล้วแม่ก็บ่ได้โอนเป็นชื่อเราโอนเป็นของแม่ไว้นู่นนี่นั่นเราก็มีแต่หน้าที่หาเงินหาทองปั๊มปั๊มอันนั้นเด้อขาดเหลืออันนี้เด้อบ่มีนางเอ้ยผัดว่าเอาส่งอยู่ปั๊มปั๊ม สุดท้ายแล้วแม่ก็บ่ได้โอนที่ให้จักเทื่อจนว่าแม่เสียชีวิต พอแม่เสียชีวิตลง พี่น้อง เพิ่นก็ว่าชื่อนี่แม่โอนให้เป็นของของเพิ่น ที่หม่องใดก็บ่มีชื่อลาวจักหม่องบาดนี้พี่น้องเอ้ย ลาวว่า หม่องใดก็บ่แม่นของเจ้าเด้ อันนั้นอีแม่ก็โอนให้ตู้ข่อย อันนี้อีแม่ก็โอนให้ตู้ข่อย แต่ลาวบ่ทันได้ตาย ผู้เมียฝรั่งนี่บ่เคยรับรู้เลยว่าแม่โอนที่ดินต่างๆให้พี่ให้น้อง โดยที่บ่บอกลาว ลาวก็เข้าใจว่าที่ 30 กว่าไร่ซื้อไว้นั่น ลาวยังมีโอกาสที่กลับคืนไปแม่สิได้โอนให้ แม่ก็มีแต่เคยบอกว่า มึงไปอยู่นอกแล้ว มีโอกาสดีก็ซอยพี่ซอยน้อง พี่น้องอดอยากปากแห้ง บ่มีโอกาสดีคือมึง มึงไปอยู่เมืองฟ้าเมืองนอกเมืองนา บ่อึดบ่อยากเงินทอง อันใดพอให้พี่ให้น้องได้มึงก็ให้ซะ นี่คือคำเว้าของแม่เนาะค่ะเนาะ ลาวว่า แต่ว่าผู้ใดสิรู้ กว่าเมียฝรั่งผู้นั้นนั่น ลาวสิมีโอกาสหาเงินหาทอง ลาวสิมีโอกาสดีๆ หยิบยื่นนี่ อุ้ย มันพอตายละ ผู้อยู่เมืองนอกนี่มันพอตายแล้ว ผู้อยู่บ้านนี่มองบ่เห็นดอก ว่าเพิ่นทุกข์แนวใดแน่ เมียฝรั่งส่วนใหญ่สิบ่ค่อยอยากเว้าความทุกข์ความลำบากให้ทางบ้านฟังเด้ เว้าไปเพิ่นก็หูทวนลมดอก เพิ่นบ่สนดอก เพราะว่าเพิ่นเข้าใจว่าเจ้าอยู่เมืองนอก ลำบากปานใดก็หาได้คือเก่าละเงิน พี่น้องจ๋า ในมุมนี้เนาะ ในส่วนของยายลินมีมุมมองว่า การมาอยู่เมืองนอกนี่ ดิ้นรนมากกว่าอยู่เมืองไทยอีก บ่ดิ้นบ่ได้เด้ เงินทุกบาทส่งบ้านนี่ เลือดตาแทบกระเด็น บางคนผิดกันฮอดกับผัว เสี้ยงเงินเสี้ยงทอง บ่เสี่ยงก็บ่ได้ส่ง ทุกบาททุกสลึงที่ส่งบ้าน ให้ผู้ใดกินก็แล้วแต่ละ ผู้อยู่เบื้องหลังนี่ ผ่านคราบน้ำตาของเมียฝรั่งล้วนๆ ลางเทื่อหมู่เจ้าบ่รู้ดอกว่าลูกหมู่เจ้าหากินอยู่เมืองนอก ต้องเจอกับอีหยังแหน่ บางเทื่อไปเฮ็ดงานเจอเพื่อนร่วมงานที่บ่ดี เจอหัวหน้าบ่ดีก็ต้องกัดแข้วทน ไห้กลับบ้านซุมื้อ ญาติพี่น้องอยู่บ้านนี่สิบ่มีทางได้รับรู้เด้ ส่งหน่อยก็จ่ม ส่งหลาย ผู้เมียฝรั่งก็สิตาย บืนตาย เพราะว่าบางครั้งบางคราว บางสิ่งบางอย่าง สมมุติว่าเงินหาได้ 100 ค่าใช้จ่ายมี 200 เมียฝรั่งต้องดิ้นแค่ใดเพื่อให้ได้มากกว่า 200 100 เจ้าของก็ต้องกินต้องใช้ อีก 100 ก็คือต้องส่งบ้าน ณ ตอนนั้น <laughs> คำว่าบุญคุณมันค้ำคอ บาดนี้เฮ็ดจั่งใด แม่ก็ล้มหายตายจาก พี่น้องก็เอาไปเบิดแล้ว อันใดก็ได้ บอกได้แค่ว่า โอ้ มึงมีโอกาสดีกว่าหมู่ จุกบ่เมียฝรั่ง จุกบ่ 30 กว่าปีที่ดิ้นรนหาไว้เพื่อเจ้าของสิโง่คืนไปตายบ้าน เพื่อเจ้าของสิโง่คืนไปอยู่ผืนดินที่เจ้าของได้ซื้อได้สร้างไว้ แม้นว่าบ่ได้ทั้งหมดก็ให้ได้จักไร่สองไร่ก็ยังดี พอได้มีหม่องอยู่หม่องซนในวัยเกษียณ หรือว่าในวัยที่บ่อยากอยู่เมืองนอกแล้ว เพียงพอแล้วกับชีวิตเมืองนอก อยากคืนไปอยู่บ้าน สุดท้ายแล้ว เมียฝรั่งรุ่นเก่ารุ่นนี้ลาวบ่เหลืออิหยัง แม้กระทั่งความรู้สึกดีๆ ลาวว่าบ่รู้พี่สิกลับคืนไปเฮ็ดอิหยัง ความรู้สึกได้แตกได้พังไปเบิดแล้ว เมียฝรั่งมันคือทุกข์คือยากคักแท้ ทุกข์อกทุกข์ใจ หาได้ปั๊มๆ เงิน ถ้าพี่เก็บตอนนั้น อู้ พี่คือสิรวยเป็นมหาเศรษฐีแล้วล่ะ ยายลิน คือสิบ่จนอยู่ซุมื้อนี้ดอก ซุมื้อนี้พี่เป็นหมาเฒ่า ไปกะยาก มากะยาก อายุกะหลายขึ้น สุขภาพกะบ่ดี คันเปรียบ 30 กว่าปีที่แล้วที่มาเมืองนอกใหม่ๆ อุ้ย ค่าเงินกะแพง สนุกหา ยายลินเอ้ย สนุก สนุกได้เงิน ได้เงินมาเท่าใดแลกก็เป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำ มันบ่คือปัจจุบันนี้ ปัจจุบันนี้ให้หาเอา ซุมใดมาใหม่ๆ นี่สิลำบากแหน่จักหน่อย ค่าเงินก็ถูก งานก็หายาก กฎระเบียบก็หลายขึ้น บ่คือสมัย 30 กว่าปีที่พี่มาใหม่ๆ สมัยก่อนมันบ่ยากคือซุมื้อนี้ อู้ย ดูทางเอา ปานว่ามาขุดทองคือเพิ่นว่านั่นล่ะ ก็ได้อีหลี พี่บ่ปฏิเสธดอกว่าพี่ได้อีหลี แต่ว่าพี่บ่ได้วางแผนให้ตัวเอง นี่คือบทเรียนราคาแพง แต่ว่าส่วนที่ให้ไปแล้ว พี่ก็ดีใจภูมิใจที่มีโอกาสได้ให้ แต่ก็มีความน้อยเนื้อต่ำใจตรงที่ว่า เป็นหยังแม่หรือว่าทุกคนคิดว่าชีวิตในเมืองนอกนี่มันหาได้ มันมีโอกาส มันมีความโชคดี ในโอกาสต่างๆ ในความโชคดีต่างๆ น่ะ เมียฝรั่งดิ้นตาย เลือดตาแทบกระเด็น ซั่วสิได้แต่ละบาทแต่สลึง ปัจจุบันนี่พี่บ่ส่งบ่โอนบ่ใช้อิหยังทั้งสิ้น เอาแต่ไผสิเป็นสิตาย หาไว้พอคักแล้ว อยากขายขายโลด อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไป ซุมื้อนี้พี่เก็บเงินไว้ให้เจ้าของกินซ้ำเฒ่า แม่นลูกพี่บ่เบิ่ง พี่ก็บ่คิดยาก เพราะว่าลูกหากินเองได้เบิดแล้ว พี่มีลูกกับฝรั่งสองคน พี่บ่ห่วง ลูกพี่ใหญ่หมดแล้ว แล้วซุมื้อนี้ ถ้าสามีพี่ตาย พี่ก็บ่เหลืออิหยังให้กังวลหัวใจแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ทางเบื้องหลัง พี่ก็บ่มีโอกาสที่สิได้ นอกจากเงินประทังชีวิตเจ้าของอยู่นี่ ซุมื้อนี้ใช้ชีวิตบั้นปลายใน วัยใกล้จะเกษียณแล้วแบบปลงกับชีวิตที่ผ่านมาก็ถือซะว่าได้ให้เพิ่นไปแล้วได้ทำหน้าที่ของผู้ให้บาดนี้เป็นหมาเฒ่าสิมาให้ชีวิต ให้กำไรชีวิตเจ้าของซ้ำเฒ่าบาดนี้ยายลินเอ้ย ก็บอกไว้สาวๆรุ่นน้องผู้ใดที่มาใหม่ๆนี่หาเงินเก็บครึ่งหนึ่งไว้ให้เจ้าของ อันส่วนครอบครัวอยากให้ก็ให้บ่อยากให้ก็แล้วแต่เจ้าบ่มีผู้ใดมาจ่มมาว่าให้ได้ดอกไผสิว่าก็ซ่าง ผู้ใดอยากได้ให้เพิ่นหาเอา อยากได้ล้านก็ให้เพิ่นไปหาเอา อยากได้แสนก็ให้เพิ่นไปหาเอา เมียฝรั่งมีหน้าที่ที่สิดูแลเจ้าของ เจ้าก็มีหนึ่งชีวิตเท่าๆกันกับผู้อื่นนั่นละมีมือมีตีนมีแขนมีขา32ประการคือกัน ดังนั้นแล้วการได้เป็นเมียฝรั่งได้มีโอกาสได้มีความโชคดีได้มีโอกาสหาเงินหาทองได้มากมายมีโอกาสเปย์ครอบครัวนี่เมียฝรั่งผู้นั้นๆก็เสือกกระสนดิ้นรนแทบตายเด้อ ซั่วสิมามีมื้อนี้ได้ดังนั้นแล้วการเก็บเงินเก็บทองวางแผนชีวิตให้เจ้าของพร้อมๆกับการหยิบยื่นหยิบยื่นก็ให้มี จังหวะให้มีลิมิตที่สิให้เจ้าบ่ให้เจ้าก็บ่ผิด ก็ขอให้เก็บไว้ดูแลเจ้าของบั้นปลายเด้อพี่น้องเด้อสาวๆรุ่นใหม่อย่าให้ชีวิตเป็นคือข่อยอันนี้เรื่องเล่าของข่อยก็ไว้เป็นอุทาหรณ์เตือนใจให้พี่ให้น้องอยู่ดีมีแฮงสุขคนนะคะ เงินบ่มีพี่มีน้องพ่อแม่ลูกตัดกันก็หลายครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะเพราะคำว่ากตัญญูค้ำคอ ไผมีครอบครัวที่ดีๆบ่ได้ อยู่ในจุดนี้ก็เป็นบุญเป็นความโชคดีของเมียฝรั่งผู้นั้นๆเนาะค่ะเนาะ ค่ะก็เป็นเรื่องเล่าของ เมียฝรั่งรุ่นเก่าเล่ามาฝากไว้ แชร์ประสบการณ์ชีวิตในต่างแดนให้ฟังเนาะค่ะเนาะก็ ฟังกันแล้วมีความคิดเห็นว่าจังใดสาวๆรุ่นใหม่ที่ฟังแล้วก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจนะคะซึ่งเมียฝรั่งรุ่นเก่าหลายๆท่านเพิ่นก็มีประสบการณ์ชีวิตฝากไว้ให้รับชมรับฟังในหลายแง่หลายมุมหลายด้าน ทั้งตัวยายลินเองนี่ก็ต้องดูแลเจ้าของคือกันเพราะว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนยามสิตายขึ้นมาก็แม่นตัวเฮาอยู่กับตัวเฮาเองคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะสิให้มากให้น้อยให้หลายบ่ให้เลยก็ขึ้นอยู่กับเฮาขึ้นอยู่กับดุลพินิจของเฮาเองนะคะค่ะก็หวังว่าคลิปนี้สิเป็นประโยชน์ให้พี่ๆเพื่อนๆบ่ด้านใดก็ด้านหนึ่งแล้วก็ขอบุญขอบคุณเมียฝรั่งรุ่นเก่าท่านนี้ที่มาแบ่งปันเรื่องเล่าไว้นะคะก็ขอให้คุณพี่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีความสุขในบั้นปลายของชีวิตนะคะอดีตที่ผ่านมาก็ขอให้ เสียว่าชดใช้บุญคุณเพิ่นไปเนาะค่ะเนาะค่ะก็หวังว่า พี่ๆเพื่อนๆสิฟังมาถึงท้ายเรื่องเนาะค่ะเนาะ ท้ายนี้ก็ขอให้สุผู้สุคนดูแลสุขภาพมีสุขโชคดีมีชัยหาเงินหาทองให้ได้หลายๆมันๆเด้อค่ะเด้อดูแลสุขภาพด้วยนะคะคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ